ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ส.วิธแฟนเพจ สิพาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา พอดีมีโอกาสได้กลับมายามบ้านยามซองครับ หลังจากที่ได้ไปฝึกการฝึกงานเรียนรู้งานแบบใหม่ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬพู้นครับ มีโอกาสกลับมายามบ้านยามซอง ก็เลยว่าบ้า ออกไปส่องเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนามันก่อนนะ ซั่นดอก เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ มาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ เบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งวิวทิวทัศน์นำทุ่งนำท่านี่แหละครับ โอ้ ตาสะออนครับ ข้าวเขียวเต็มทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงนี้เป็นช่วงของการเข้าพรรษาอยู่ครับ ฟ้าฝนช่วงนี้ก็โอเค พอได้อยู่ บ่ว่าสิอยู่บึงกาฬหรือว่าอยู่นี่ก็ฝนตกก็พอสมควรอยู่ครับ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าไปซุหม่องอยู่ครับ ได้มาเห็นจั่งซี้แล้วนั่นก็อดให้คิดฮอดถึงความเก่าความหลังแต่สมัยเป็นเด็กน้อยบ่ได้เนาะครับเนาะ ชีวิตของ ส.วิธแฟนเพจนี่มีความผูกพันกับทุ่งไร่ทุ่งนามาแต่น้อยเท่าใหญ่ครับ เพราะว่าเป็นเด็กน้อยบ้านนอกชนบท ก็ใหญ่มานำทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละครับ แม่นว่าสิได้ไปร่ำไปเรียนในเมืองในนา จนว่าได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่กลิ่นอายของชีวิตแบบบ้านๆ ก็ยังคงอยู่ในสายเลือดบ่ลืมเลือนดอกครับ ถึงแม้นว่าซุมื้อนี้สิเกิดความเปลี่ยนแปลงไปหลายสิ่งหลายอย่างก็ซ่าง แต่ก็ยังคงเหลือร่องรอย พอให้ได้คิดฮอดอดีตอยู่เนาะครับ ชีวิตหลังจากเกษียณออกมานี่หั่น โอ้ แปรปรับตัวบ่ทันครับ มันละบ่คือเก่า คนละเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เคยอยู่นำหมู่นำพวก บาดห่างหายไป ลางเทื่อก็ทรงเป็นเหงาๆ อยู่ครับ ก็เลยว่าบ้า หาแนวเฮ็ดแนวทำพอได้แก้เหงาแก้เซ็งก่อนนาว่าซั่นดอก ก็เลยได้ไปเรียนรู้งานใหม่นำทีมงานพ่อใหญ่ฮีโน่ทางบึงกาฬพู้นล่ะครับ ก็บ่ทันเป็นทันเก่งเท่าใดดอกครับ แต่ว่าก็ไคกว่าอยู่ซื่อๆ เนาะ <laughs> ก็สิค่อยเรียนค่อยฝึกไปนี่แหละครับผม ก็ฝากพี่ฝากน้องซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับ ชีวิตคนเฮานั้น ตราบใดที่เฮามีแฮงกายแฮงใจอยู่หั่น เฮาสิมานั่งอยู่ซื่อๆ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันบ่เป็นตาอยู่ดอกครับ มันบ่ม่วนพี่น้อง หาแนวเฮ็ดแนวทำไปซั่นตั่ว มันจั่งบ่เหงาเนาะพี่น้อง คันเมื่อยก็พักจักหน่อย เซาเมื่อยแล้วก็ไปต่อ ไปนำกันพี่น้อง ไปนำผมก็ได้เด้อ สิได้มีหมู่ มา บาดนี้ มากินต้มปลาค่อใหญ่พี่น้อง สิใส่เบ็ดสู่กิน